สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนภพา มั่นจีน ชื่อเล่นชื่อว่าครีม เกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2550 ปัจจุบันอายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษภาษาจีนค่ะ เหตุผลที่หนูอยากจะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะดุริยางคศาสตร์ วิชาเอกการจัดการและพัฒนาไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์ ก็เป็นเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ พอโตมาเนี่ยก็ได้รู้จักกับคำว่าไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูสนใจมากๆ แถมสาขานี้เนี่ยหนูรู้สึกว่าสาขานี้มีทั้งความทันสมัย และก็ตรงกับความต้องการในการศึกษาต่อของหนู สาขานี้ไม่ได้เรียนเพียงแค่ร้องหรือว่าเต้นแต่อย่างเดียว แต่ยังมีการเรียนเกี่ยวกับการบริหารการจัดการ การ PR การตลาด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพของหนูในอนาคตมากๆค่ะ ประสบการณ์ระหว่างการศึกษานะคะ หนูเคยได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะนนทรีประจำปี 2567 ค่ะ หนูได้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำ การทำงานร่วมกันในทีม จนทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งทีมเชียร์ลีดเดอร์มาค่ะ หนูได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าชมรมเตรียมแดนซ์ชมรมเต้นของโรงเรียน หนูได้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำ การประสานงานกับฝ่ายต่างๆ การคิดโชว์และกิจกรรมต่างๆของชมรมค่ะ ระหว่างที่หนูได้เป็นสมาชิกของเตรียมแดนซ์นั้น หนูก็ได้มีผลงานมากมายค่ะ เช่น การแข่งเต้นเซนคาเบียน K-pop Dancing Contest ตั้งแต่ปี 2566 ถึงปี 2568 และในปี 2567 หนูได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ผลงานทางด้านการเป็นอินฟลูเอนเซอร์และ KOL นะคะ หนูก็มีผลงานรีวิวสินค้าและผลิตภัณฑ์มากมายค่ะ เช่น น้ำหอมจากแบรนด์ลาบูม มาสคาร่าจากจูดี้ดอ คอลลาเจนจากเฟสโดสค่ะ สิ่งที่หนูมุ่งหวังหลังจากจบการศึกษานะคะ หนูหวังว่าหนูจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันวงการบันเทิงไทยให้ไปสู่ระดับโลกค่ะ หนูอยากจะใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ In the next 10 years, I may not know what will happen, but I see myself as the owner of the business that drives Thailand's idol and idol influencer to the global stage. I want to be a leader who understands both of artists and management, creating opportunities for new generation to follow their dreams. I believe that Thai talents can determination inspire people around the world. Thank you. ขอบคุณค่ะ.